สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพลัดถิ่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้บ่าวขุนพาพี่น้องมาที่ปัสซาโนเดลกราปปานะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีขบวนแห่นะครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นขบวนแห่ Carnevale ซึ่งทาง Italy เพิ่นจะจัดกันทุกปีนะครับ แต่ว่าปี 2 ปีหรือว่า 3 ปีที่แล้วก็หยุดจัดนะ เพราะว่าโควิดนะครับผม ซึ่งปีนี้ก็เริ่มจัดอีกครั้งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นถนนซึ่งถูกปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นขบวนแห่ผ่านมาตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นขบวนแห่คล้ายๆบุญบั้งไฟบ้านเฮานะครับผม ทางภาคอีสาน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าที่อลังการงานสร้างขนาดไหนครับพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม ซึ่งมีญาติพี่น้อง ซึ่งรู้จักของ Italy นะครับผม มาคุยกันสัมมนากันก่อนที่ขบวนจะมานะครับผม มื้อนี้ก็เป็นงานของเด็กน้อยนะครับผม ซึ่งเด็กน้อยแต่ละคนก็จะแต่งชุดที่เจ้าของมักนะครับผม เป็นชุดการ์ตูนนะครับ หรือว่าเป็นชุดในหนังที่เจ้าของมักนะครับ ก็จะแต่งมา วันนี้เวนิสแต่งเอลซ่ามานะครับ เอลซ่า นี่ก็เป็นพ่อแม่ที่พาลูกๆมานะครับผม ซึ่งลูกแต่ละคนก็จะแต่งชุดที่เจ้าของมักมานะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้นะพี่น้อง เต็มไปด้วยคนแล้วก็เด็กน้อยที่จะมาเบิ่งขบวนแห่นะครับ ซึ่งเป็นชาวอิตาเลียนแล้วก็ชาวต่างชาติที่มาอาศัยอยู่ Italy นะครับผม ก็เดี๋ยวเบิ่งขบวนแห่ว่าสิยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะครับพี่น้อง โอ้ ไปแล้ว ไปแล้วนั่น ไปแล้ว ไปแล้วนั่น ใบไม้อะไรลูก โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้วนี่ นี่ก็เป็นช่วงเริ่มแรกนะครับผม เดี๋ยวรอขบวนแห่แป๊บนึงนะครับ ขบวนแห่ก็มาฮอดแล้วนะพี่น้อง Carnevale นะครับ Bassano del Grappa นะพี่น้อง นี่ก็เป็นขบวนแรกนะครับ โอ้ เวนิส เวนิสยิงลูกยิงค่ะ โอ้ อลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างมากนะครับ จะมีขบวนพาเหรดนะครับพี่น้อง ขบวนแห่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ก็นี่เป็นบรรยากาศช่วงสุดท้ายนะครับผม เต้นจั่งใดก็ม่วนสนุกสนานกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวขุนกับพี่ดื้อขอลาไปก่อน บ๊ายบาย